โอโกโอเวิร์เบเกนเอเตอร์วันอธิบายถึงคนคนหนึ่งพยายามแก้ปัญหาที่ซับซ้อนหรือทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะฮันโกโรโอเวิร์เบกเกนเอเตอร์วันนอร์ฮันเชอร์ลังท์ฟอร์โอเชอร์ปนัวสมฟินเนสอีนาร์บุติเกัน ฮันกอเวอร์เบอวันนอร์ฮัหนซนาบุติเขาทำให้เรื่องง่ายกลาเป็นเรื่องยากเมื่อเขาขับรถไปไกลเพื่อซื้อของที e ่สามารถหาซื้อได้ในร้านไกลบ้านวิเทรงเยอร์อิกเกโกโอเวอร์เบกนเอเตอร์วันเลสนิงเงนอาร์เรดฟอรันอส vi t r i n g e r ikke gå over bekken etter vann. Løsningen er rett foran oss. เราไม่จําเป็นต้องทําเรื่องให้ยุ่งยากเพราะทางแก้อยู่ตรงหน้าเราแล้ว